ปั้นเข้าก่ำติดอ้อป้อ ปั้นเข้าจี่ติดอ้อป้อ ปั้นเข้าสวยติดอ้อป้อ ปั้นเข้าแป๊ดติดอ้อป้อ อ้อป้อเป็นอ้อป้อ เป็นอ้อป้อละมาเป็นอ้อป้อ อ้อป้อเป็นอ้อป้อ เป็นอ้อป้อละมาเป็นอ้อป้อ เคียดให้แม่ก็ยืนแก่แด่ก่ะด้อ เคียดให้พ่อก็ปานว่าบ่อยากพ้อ เคียดให้ปู่หน้าบูดมูฮูบ่ฮ่อ เคียดให้ย่าก็ทิ่มก่ะต่านี่บ้อ เคียดให้ยายก็กินแต่บ่ายเกือน้อ ย่างเซส่วยก็เหยียบจ้นจ้อ เฮ็ดเป็นตาบ่มืนหนอ เฮ็ดเป็นตาบ่มืนหนอ ปั้นเข้าก่ำติดอ้อป้อ ปั้นเข้าจี่ติดอ้อป้อ ปั้นเข้าสวยติดอ้อป้อ ปั้นเข้าแป๊ดติดอ้อป้อ อ้อป้อเป็นอ้อป้อ เป็นอ้อป้อละมาเป็นอ้อป้อ อ้อป้อเป็นอ้อป้อ เป็นอ้อป้อละมาเป็นอ้อป้อ